ค่ะ วันนี้จะแถลง
น้องใบเอาไหมเอาหลอดมาอันนี้
<laughs> วันนี้จะแถลง
ฮะ
วันนี้เดี๋ยวเที่ยงจะแถลงแล้วนะคะ
แถลงเที่ยง
แถลงเที่ยงที่รัฐสภานะคะ การแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยร่วมกับอีก 5 พรรค 5 พรรคก็อย่างที่เราไล่ไปตั้งแต่เรื่องเล่าเช้านี้ มีประชาชาติ 9 เสียง มีเสรีรวมไทย 1 เสียง เพื่อไทยรวมพลัง 2 เสียง พลังสังคมใหม่ 1 เสียง แล้วก็ท้องที่ไทย 1 เสียงค่ะ แถลงตอนเที่ยงที่ห้องโถงชั้น 1 อาคารรัฐสภานะคะ
นะท่านผู้ชมเป็นอันว่าตกลงแถลงอีก5ใช่ไหม
ใช่ วันนี้ 5 แล้วก็
ประชาชาติ 9 เสรีรวมไทย
1
1 เพื่อไทยรวมพลัง2เป็น 12 พลังสังคมใหม่1 13 พรรคท้องที่ไทย1 14
ค่ะ
14
วันนี้ 14 แล้วก็พรุ่งนี้อีก 10 พรุ่งนี้ชาติไทยพัฒนาค่ะ 10 บวกกันก็เป็น
พรุ่งนี้อีก 10 ใช่ไหมฮะ
24 24 ไปบวก 212 ก่อนหน้านี้เพื่อไทยกับภูมิใจไทยรวมกันก็เป็น 236
คือ
ค่ะ
จากนี้เนี่ยมันระทึกใจตรงที่จะมีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้เนี่ยมันยากละ
ใช่เพราะว่า 236 นี่มันยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาล่างกึ่งหนึ่งคือ 250
อันนี้เนี่ยถ้าเสนอไปก็รัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหมต้องไป
ค่ะ
นี่ยังไม่นับสวนะ มันเป็นความลุ้นระทึกจริงๆถ้าพูดถึงสวอย่างที่บอกไปเพราะแนวโน้มก็ไม่แน่นะ เพราะก็พูดกันหนาหูเนี่ยต้องไป
ค่ะ
ถ้าไม่มีพรรคคุณลง
ก็จะไม่ยกมือโหวตให้
หรือไม่
หรือไม่
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิดสมมติเกิดปรากฏการณ์อย่างนั้นเสนอเข้าไปแล้วไม่ผ่าน เสนอซ้ำไม่ได้ด้วยนะ น้องไบรท์
ใช่ เพราะว่าก็จะเป็นบรรทัดฐานเหมือนตอนคุณพิธาค่ะ
ใช่
ค่ะ
เสนอซ้ำไม่ได้อีก
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นถ้าเกิดเป็นกรณีครั้งแรกเสนอคุณเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
อย่างที่คุณจาตุรนต์บอก แล้วครั้งต่อไปใครล่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าไล่ไปเรื่อยๆจนเพื่อไทยหมดสต็อกแล้วทำยังไงต่อทีนี้
แล้วตอนนี้นะท่านผู้ชมคนที่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีณขณะนี้ผมไล่ให้ฟัง
ค่ะ
เศรษฐาทวีสิน แพทองธารชินวัตร ชัยเกษมนิติสิริ3คนนี้จากพรรคเพื่อไทยถัดมา อนุทินชาญวีรกูลเป็นหนึ่งเดียวจากภูมิใจไทยเสนอคนเดียวแบบก้าวไกล
จากภูมิใจไทย ใช่ค่ะ
ที่เสนอคุณพิธาคนเดียว
ใช่
แล้วก็มีพรรคพลังประชารัฐ
พลเอกประวิตรท่านเดียว
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
ขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติมี2คน
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ขณะที่พลเอกประยุทธ์แม้จะลาออกจากการเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติไม่ได้แปลว่าสถานะความเป็นแคนดิเดตนายกมันจะหมดไป
ความเป็นแคนดิเดตนายกของท่านยังอยู่นะคะพลเอกประยุทธ์
ยังอยู่โดยสมบูรณ์
ค่ะ
แต่ท่านวางมือก็ต้องเชื่อท่านว่าวางมือถูกไหม
ค่ะเพราะท่านลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไปแล้ว
หรือไม่เชื่อ แล้วก็มีหัวหน้าประชาธิปัตย์พอดีเป๊ะเลย25 คน
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ
คือพรรคการเมืองที่จะแคนดิเดตที่เสนอตอนเลือกตั้ง จะมีสิทธิ์ที่จะถูกเสนอเป็นแคนดิเดตนายกจะต้องมีจำนวนสส
25 คนขึ้นไปถึง
ประชาธิปัตย์ข้ามเส้นพอดีเป๊ะ
จะได้ 25 เป๊ะเลย
นี่คือแคนดิเดตทั้งหมดนายรัฐมนตรีคนในบัญชี ที่ สมาชิกรัฐสภา จะเลือกได้ และเรา เราเลือกไม่ได้นี่หว่า ใช่ไหม ลืมไป
ค่ะ
เราใช้เราไม่ได้ประชาชนเลือกไม่ได้เพราะเราเลือกผู้แทนไปแล้วเป็นเรื่องของผู้แทนกับสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้แทนของอีกฝั่งหนึ่งน้องใบของคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเลือก อันนี้ก็ตามกันดู ยังอยากให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่ดูไปในเรื่องเราเช้านี้สองที พลเอกประวิตรเนี่ยดูปากท่านออกไหม
ใช่ที่นักข่าวไปถามท่านอ่ะเพราะตอนนี้มัน
ซูมสักนิดหนึ่งนะ
มีได้สองอย่างนะคะ ที่ถามว่าเนี่ยท่านจะไปร่วมเลยไหมเนี่ยกับเพื่อไทย
ทำไมวันนี้ไม่เข้าประชุมครม.ครับท่าน ทำไมวันนี้ไม่เข้าประชุมครม.ครับท่าน ท่านครับตกลงอยากร่วมไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยไหมครับตั้งรัฐบาล
เขายังไม่ติดต่อมา
ถ้าเขาติดต่อมาครับแต่เขาติดต่อมาคือจะไปร่วมเลยใช่ไหมครับท่านเพราะตอนนี้เงื่อนไขก็เหมือนจะได้แล้วครับ
แล้วหากเขาไม่เชิญเราร่วมนะคะ จะเป็นฝ่ายค้าน
คือ คำเป็นซับชี้นำความคิด
อืม
มันก็เลยดูว่าเป็นเดี๋ยวก็ต้องชวน
ใช่แต่ว่าถ้าดูจากปากท่านมันก็คือท่านพูดในลำคอค่ะ
มันต้องครอบคำว่าเดี๋ยวก็ต้องชวนออกไปมันจะไม่ชี้นำความคิดนะ
เขายังไม่ติดต่อมา
ถ้าเขาติดต่อมาครับแต่เขาติดต่อมาคือจะไปร่วมเลยใช่ไหมครับท่านเพราะตอนนี้เงื่อนไขก็เหมือนจะได้แล้วครับ
แล้วหากเขาไม่เชิญเรา
ใบว่าท่านบอก
มันมีคำนั้น
ใบว่าเดี๋ยวก็ต้องดูก่อน แต่ว่า
ใช่ไหม
ท่านพูดใช่
เดี๋ยวก็ต้องดูก่อน
ค่ะ แต่มันเบาๆ
ถ้าเขาติดต่อมาครับแต่เขาติดต่อมาคือจะไปร่วมเลยใช่ไหมครับท่านเพราะตอนนี้เงื่อนไขก็เหมือนจะได้แล้วครับ
แล้วหากเขาไม่เชิญเรา
เดี๋ยวก็ต้องดูก่อน
ค่ะ
ถ้าเขาติดต่อมา แต่อันหลังเนี่ยโอ้ยอันเนี่ยชัด
<laughs> ค่ะ
โอ้ยไม่มีใครไปเหยียบเท้าท่านใช่ไหม ท่านผู้ชม